ยืนซ้ายยกพาขึ้นฟลอร์มาเลย Baby, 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 yeah. เปิดไฟวิบวับทั้งห้องดังบูมบูมเสียงดีแต่หมุนจนใจสูงสูงขยับตัวไปตามจังหวะอย่าหยุดนะ คืนนี้เราจะมันกันทั้งคืน Dance baby ยกเข้าไปอีกหน่อยเต้นเข้าไปให้หัวใจมันลอย Dance baby อย่าหยุดอย่าเพิ่งถอยคืนนี้โลกนี้เป็นของเรา One two step กระแทกลงพื้นสามสี่ห้ากระโดดขึ้นฟ้า Baby move move ทำใจให้กล้า Let's go crazy เต้นกับเรา One two step กระแทกลงพื้นสามสี่ห้ากระโดดขึ้นฟ้า Baby move move ทำใจให้กล้า Let's go crazy เต้นกันให้สุดพลัง Dance baby ยกเข้าไปอีกหน่อยเต้นเข้าไปให้หัวใจมันลอย Dance baby อย่าหยุดอย่าเพิ่งถอยคืนนี้โลกนี้เป็นของเรา Baby, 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 yeah. Baby, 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 dance. Dance baby ยกเข้าไปอีกหน่อยเต้นเข้าไปให้หัวใจมันลอย Dance baby อย่าหยุดอย่าเพิ่งถอยคืนนี้โลกนี้เป็นของเรา One two step กระแทกลงพื้นสามสี่ห้ากระโดดขึ้นฟ้า Baby move move ทำใจให้กล้า Let's go crazy เต้นกับเรา One two step กระแทกลงพื้นสามสี่ห้ากระโดดขึ้นฟ้า Baby move move ทำใจให้กล้า Let's go crazy เต้นกันให้สุดพลัง Dance baby ยกเข้าไปอีกหน่อยเต้นเข้าไปให้หัวใจมันลอย Dance baby อย่าหยุดอย่าเพิ่งถอยคืนนี้โลกนี้เป็นของเรา Baby, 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 yeah. Baby, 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 dance.